ก็สวัสดีนะครับวันนี้ครับก็วันนี้มีเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ได้เหรียญหลวงพ่อแดงมาเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญปี 2517นะครับก่อนหลวงพ่อแดงจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่หลวงพ่อแดงปลุกเสกก่อนที่หลวงพ่อแดงจะมรณภาพนะครับ ก็นะครับรุ่นนี้เป็นเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นคุกเข่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่าปี 2517 นะครับ เป็นบล็อกทองคำ3ก้อนนะครับ เป็นบล็อกทองคำ3ก้อนนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นบล็อกท็อปสุดเลยก็ได้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่ารุ่นนี้นะครับ เป็น2ชายนะครับ ก็เราจะมาสอนวิธีดูนะครับ เบื้องต้นนะครับว่าวิธีดูเบื้องต้นนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เราต้องดูความเป็นธรรมชาติของเหรียญก่อนนะครับ จะต้องเหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ มีความคมชัดทั้งหน้าและหลังนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ผมได้มาจากเจ้าของเนี่ยเขานะครับเอาทองนะครับทองไปขายแล้วนะครับ ก็เลยเหลือแต่เหรียญกับเลี่ยมไว้นะครับ มันก็เลยมีสภาพที่เลี่ยมไว้สภาพใช้นิดนึงแต่ว่าเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะเป็นค่อนข้างที่จะสวยสวยมากแล้วครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูไปด้วยนะกันด้วยกันนะครับอ่ะนะครับ ก็พอส่องมาปุ๊บเราจะเห็นความชัดเจนของเหรียญเลยครับนะครับนี่ผิวเหรียญจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ผิวเหรียญจะต้องเป็นลักษณะนี้คืออันนี้ดูง่ายนะครับพี่ดูง่ายมากนะครับนี่สภาพโดยรวมจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ เส้นสายจะต้องเป็นแท่งและชัดเจนนะครับ ต้องเป็นแท่งและชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมเป็นสองชายครับ แล้วก็ผิวเหรียญจะต้องเป็นลักษณะนี้เลย จะมีความลักษณะเป็นผิวประหลอดนิดนึงนะครับ จะมีความเป็นประหลอดนี่จะเห็นประหลอดรอบเลยเห็นไหมส่วนด้านหลังนะครับ ก็ดูเบสิกเหมือนกันเลยนะครับ ดูง่ายมากครับสำหรับเหรียญนี้เลยนะครับ จับเวลาจับกล้องส่องเนี่ยคือดูรู้เลยว่าแท้แน่นอน 100%นะครับนี่นะครับ ก็บล็อกทองคำ3ก้อนนะครับ เห็นไหมครับบล็อกทองคำ3ก้อนเราต้องดูที่เป็นก้อนเนี่ยครับ ระหว่างเส้นนะครับ เส้นวงรีตรงนี้ครับเนี่ย1ก้อน2ก้อน และ3ก้อนตรงนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมดูง่ายเลยครับ ดูไม่ยากมากสำหรับเหรียญนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็เห็นประหลอดชัดเจนนะครับ ผิวนี้แทบจะไม่ได้โดนอากาศหรือโดนมือสัมผัสเลยนะครับ เห็นไหมค่อนข้างผิวเดิมสวยเลยงามเลยสำหรับองค์นี้นะครับ นี่